เพราะตัวเหยื่อปลวกอะค่ะเอาเปรียบเทียบง่ายๆตามจินตนาการแบบง่ายสุดคือตัวเหยื่อปลวกเนี่ยคล้ายๆข้าวสุก
อ่า
เราอะหุงผสมอะไรให้มันเรียบร้อยโดยที่ปลวกสามารถกินได้เลยแต่ไอตัวเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราทั้งหลายหรือเซลลูโลสที่อยู่ในบ้านเราอะค่ะปลวกมันกินเข้าไปมันต้องใช้โปรโตซัวในร่างกายย่อย
อ่า อ่า
ออกมาอีกทีเหมือนกินข้าวสารเหมือนเราเอาข้าวสารนะคะต้องเอาไปหุงก่อน
อืม อืม
ปลวกถึงจะสามารถใช้สารในเซลลูโลสในตัวเนื้อไม้หรือต่างๆในที่ที่เขากินเข้าไปเอาไปใช้ได้
สรุปคือมันอร่อยกว่า
มันอร่อยกว่าแล้วมันก็คือเหมือนเราอะทำปรุงสุกเอาไปป้อนให้มันกินเลยอะค่ะมันก็เลยจะกินง่ายกว่าอร่อยกว่าสะดวกกว่า
อ่า เฮ้ยเธอบอกว่ามันอร่อยกว่ามันดึงดูดกว่าปลวกนี่มันกินนะจนหยุดไม่ได้ละทิ้งทั้งหมดเลยแล้วมากินเหยื่อเรา
อืม
สมมติในบ้านนะมันกินอยู่10 จุดบอกว่าไม่เอาแล้วเว้ยกูเจออะไรที่มันอร่อยแล้วมันก็มาเลยมากินไอ้นี่
ค่ะ
แต่ ปลวกรังหนึ่งเนี่ยมันมีหลายวันนะ
ค่ะ
เรารู้กันว่าไอ้ปลวกที่มันกินเนี่ยกินบ้านของเรากินนู่นกินนี่เนี่ยมันคือปลวกงาน
อืม อืม
แต่ปลวกทหารมันไม่กินน่ะแล้วมันจะตายเหรอ
ปลวกวันนะอื่นในรังใช่ไหมใช่เพราะว่าวันนะปลวกงานเนี่ยมีหน้าที่หาอาหารดังนั้นอ่ะมันจะเอาอาหารตัวเนี้ยกลับไปที่รังและเอาไปขย้อนนะคะขย้อนออกมาแล้วก็ป้อนวันนะอื่นๆ
อ่า อ่า อ่า
เช่นมันเอาไปป้อนตัวนางพญานางพญาอาจจะขย้อนออกมาส่งต่อให้ตัวปลวกทหารอีกทีหนึ่ง
ก็คือไปที่เขาเรียกว่าตายกลังเพราะมันส่งต่อกันไปส่งต่อกัน่ไปอ๋อโอเค
ใช ใช่ค่ะไอสารตัวเนี้ยก็ยังส่งต่อไปยังตัวอื่นได้แต่มันใช้ระยะเวลาในการกำจัดเท่านั้นเอง
อืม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  โอเค
อืมโอเค